เดี๋ยวตอนนี้นะคะเราอยู่ที่สระว่ายน้ำนะคะ เดี๋ยวเราจะโชว์ชุดกันก่อนนะคะ คิดดูสิเปลี่ยนจากชุดออกกำลังกายกลายมาเป็นชุดว่ายน้ำนะคะไหนโค้ชทรายโชว์ชุดนิดนึงโค้ชทราย
ค่ะชุดอเมริกันนะคะนี่เลย
อะไรอเมริกันกัปตันอเมริกัน
กัปตันอเมริกาค่ะ
ฉันเกือบจะพูดกะลาสีแล้ว เกือบจะพูดกะลาสีแล้วนะคะ
กัปตันอเมริกานะคะตอนนี้
ทำไมเลือกชุดนี้คะ
ให้เข้ากับเพื่อนแค่นั้นเองดำๆนะคะเห็นเขามาสไตล์แบ๊วแบ๊วเราก็เอาแบ๊วแบ๊วสู้เข้านะคะ
โอเคส่วนเก๋นะเอาตรงๆนะไม่
เอารถชุดลูกมาใส่ฉันว่านะ
นี่นะคะนี่ค่ะลูนี่ตูนนะคะคือจริงๆไม่ได้เตรียมตัวมาที่เรามาใส่ชุดว่ายน้ำเลยนะอันนี้คือชุดติดกระเป๋านะคะจริงๆเตรียมชุดออกกำลังกายมากะว่าจะมาออกกำลังกายแต่เพื่อนดันไปทำผมสวยไงเราก็เลยต้องเปลี่ยนชุดว่ายน้ำทันควันนะคะวันนี้มาด้วยนี่ดูด้านหลังอันน่ะมี
บันท้ายดินระเบิดมาก
ใครอยากกัดตูดไหม <laughs>
ค่ะ